สวัสดีครับทุกคน ฝนตกพอดีเลยครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบทดลองใช้สเปรย์เคลือบกระจก เคลือบ กระจก หน้าหมวกกันน็อกครับ เดี๋ยวเราไปทดลองทดสอบกันเลยครับ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับทุกวัน เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ว่าการขับขี่ที่ดี เป็นสเปรย์เคลือบ กระจก หน้ากากมอเตอร์ไซค์ครับหน้ากากแอร์หมวกกันน็อกครับ หรือจะใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับ เฮง หลบเลยเฮง อันดับแรกก็ ฉีดสเปรย์เข้าไปเลยครับทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ เพื่อการขับขี่ที่ดีครับ ฉีดสเปรย์แล้วก็เช็ดครับ น้ำยาก็จะเคลือบกระจก แล้วเราก็จะได้ทดลองกันครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ ใสปิ้งเลยครับ